สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้ครูจะมาให้การบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เป็นการบ้านประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 มิถุนายนนะคะ วันนี้เราจะไม่มีใบงานกันแล้ว เพราะเราจะเริ่มเรียนในหนังสือเลยนะคะ วันนี้นักเรียนทุกคนจะได้รับหนังสือเรียบร้อยหมดทุกคนแล้วในแบบฝึกหัดนะคะ เปิดมาหน้าแรกเลยไปดูพร้อมกัน บทที่ 1 ความรู้จะใช้ความรู้เดิมจากใบงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้ามาช่วยค่ะ อันแรกแบบฝึกหัด 1.1 เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม คราวนี้มาดูกันนะคะ ข้อที่ 1 เศษ3ส่วน5เท่ากับอะไรก็ไม่รู้ส่วน 35 ใช่ไหมคะ วิธีที่ครูบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือ เศษส่วนที่เท่ากันมี 2 วิธีก็คือนำเศษส่วนตัวเดิมเนี่ย ตัวนี้ค่ะ คูณด้วยเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วน ใช่ไหมคะ หรือหารด้วยเลขตัวเดียวกันทั้งเศษและส่วน จะเกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่ที่มีค่าเท่ากับตัวเดิม มาดูกันนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าเศษ3ส่วน5ก็คือ3ส่วน5คูณกับอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ย ผลลัพธ์ตัวส่วนต้องเป็น 35 นักเรียนดูสิคะ จาก 5 มาเป็น 35 เนี่ย 5 คูณอะไรได้ 35 สูตรคูณ 5 7 35 ถ้าตัวส่วนคูณด้วย 7 ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย 7 ด้วย ดังนั้นข้างบน 3 คูณ 7 ผลลัพธ์ก็คือ 21 แค่นี้เองค่ะ ลองมาดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่ง ข้อที่ 2 เศษ 16 ส่วน 20 หารด้วยเลขที่เหมือนกันไม่รู้อะไรแหละใน 2 ช่องนี้ แต่ผลลัพธ์ข้างล่าง 20 ตรงนี้หารอะไรก็ไม่รู้ ต้องเหลือ 5 20 หารอะไรเหลือ 5 คะ หรือถ้าในทางกลับกัน 5 คูณอะไรได้ 20 5 4 20 ใช่ไหม นั่นก็แปลว่า 20 หาร 4 เท่ากับ 5 กลับไปกลับมาอย่างนี้ค่ะ หรือไม่นักเรียนก็ลองหารดูก็ได้ ไม่ใช่ 20 เป็นตัวตั้ง 4 เป็นตัวหาร 4 5 20 ลบกันเหลือ 0 แปลว่าหารลงตัวผลลัพธ์คือ 5 แสดงว่าถูกต้องใช่ไหมคะ ถ้าตัวส่วนคือเลข 4 ตรงนี้แล้ว ตัวเศษก็ต้องเป็นเลข 4 ด้วย 16 หาร 4 คือเท่าไหร่ บางคนถ้าสูตรคูณแม่นยำแล้วเนี่ย ไม่ต้องตั้งหารเลย แล้วเขาก็จะรู้เลยว่า 4 4 16 ใช่ไหมคะ แต่บางคนที่ไม่แม่น 16 ตั้งหารด้วย 4 4 1 4 4 2 8 4 4 16 ลบกันเหลือ 0 หารลงตัวผลลัพธ์ตรงนี้ก็คือ 4 อย่างนี้ค่ะ ลองทำดูนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน 12 ส่วน 18 คูณอะไร มาดูตรงนี้เขาใบ้ให้ 18 คูณอะไรได้ 54 ก็เอาตัวเลขมาใส่ ตัวเลขมาใส่นะคะ เสร็จแล้วก็เอา 12 คูณตัวเลขที่เราใส่เนี่ย เกิดเป็นผลลัพธ์ตรงนี้อีกทีหนึ่ง มาดูข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 นี้ เขาบอกว่า 15 ส่วน 30 เท่ากับ 5 ส่วนอะไรก็ไม่รู้ และผลลัพธ์อีกทีนึงก็คืออะไรก็ไม่รู้ส่วน 6 ทำยังไงดีคะ ข้อนี้ นักเรียนก็ดู 15 ให้กลายมาเป็น 5 เนี่ย เลขมันลดลง แสดงว่าเราต้องใช้วิธีการหารถูกไหม สังเกตเหมือนข้อนี้ จาก 3 ไปเป็น 21 เนี่ย เลขมันเพิ่มขึ้น เราเลยใช้วิธีการคูณ ใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนกัน กลับมาดูข้อเดิม แสดงว่า 15 ส่วน 30 ต้องหารอะไรสักอย่าง 15 หารอะไรเหลือ 5 คะ คำตอบก็คือ หาร 3 ทั้งเศษและส่วนถูกไหม 15 หาร 3 เหลือ 5 30 หาร 3 ก็เหลือ 10 แค่นี้เอง ใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูอีก ข้างหลังตรงนี้ 30 ทำยังไงให้กลายเป็น 6 เลขลดลงอีกแล้ว ถ้าเลขลดลงครูขอเขียนตรงนี้นะคะ 15 ส่วน 30 แสดงว่ามันต้องหารด้วยอะไรสักตัวหนึ่งนี่แหละ ผลลัพธ์จึงจะเป็น 6 ข้างล่างใช่ไหม 30 หารอะไรเหลือ 6 30 หารด้วย หรือมองกลับไปก็คือ 6 อะไร 30 คะ 6 คูณ 5 ได้ 30 ถ้าตัวส่วนหารด้วย 5 ตัวเศษก็ต้องหารด้วย 5 ด้วย 15 หาร 5 ผลลัพธ์คือ 3 ถูกไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องเติมเลข 3 ลองทำดูนะคะ 8 ข้อ คราวนี้มาดูในข้อ 2 ใหญ่ เขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนคละหรือเศษเกิน มาดูตัวอย่างกัน ถ้าเกิดเขาให้เศษเกินมา นักเรียนต้องทำเป็นเศษส่วนจำนวนคละ แต่ถ้าเขาให้เศษส่วนจำนวนคละมา นักเรียนต้องทำเป็นเศษเกิน แค่นั้นเอง นี่คือความหมายของโจทย์ มาดูข้อแรก เขาบอกว่า 10 เศษ 11 ส่วน 4 คือเศษเกิน ดูยังไง ก็คือตัวเศษตัวข้างบนเนี่ยมีค่ามากกว่าตัวส่วน แบบนี้เรียกว่าเศษเกิน เศษมากกว่าส่วน 23 มากกว่า 5 ใช่ไหมคะ แบบนี้เรียกว่าเศษเกิน เศษส่วนจำนวนคละก็คือจะมีตัวเลข 3 ตัว ตัวข้างหน้าเรียกว่าจำนวนเต็ม ตัวข้างบนเรียกว่าตัวเศษ และตัวข้างล่างเรียกว่าตัวส่วน แค่นั้นเอง มาดูข้อแรก เศษ 11 ส่วน 4 ทำให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละยังไง จากเศษส่วนเกิน ให้ตัวเศษเป็นตัวตั้ง หารด้วยตัวส่วน แค่นี้เองค่ะ 11 ส่วน 4 11 คือเศษ เศษตั้ง หารด้วยส่วน 4 อะไรได้ 11 4 3 12 เกินใช่ไหมคะ ก็ต้องลดลงมาเป็น 4 คูณ 2 ได้ 8 ลบกันเหลือ 3 คราวนี้ให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์หรือจำนวนเต็ม ครูเขียนให้ อันนี้คือจำนวนเต็ม ส่วนตัวข้างล่างนี้คือเศษ ถูกไหมคะ เวลาเอามาใส่ เอาจำนวนเต็มข้างบนมาใส่ก่อนเลย มาใส่ข้างหน้าตรงนี้ ก็คือ 2 เศษ 3 ตัวส่วนเอาตัวเดิมมาใส่เลย ส่วน 4 แค่นี้เองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวลองดูข้อ 2 อีกสักข้อหนึ่ง เศษ 23 ส่วน 5 นั่นหมายความว่า 23 เป็นตัวตั้ง และนำ 5 ไปหาร ลองหารดู 5 อะไรได้ 2 มีไหม ไม่มีใส่ 0 ดึง 2 ลงมา ดึง 3 ลงมา ถูกไหมคะ 5 อะไรได้ 23 5 5 25 เกิน ลดลงมา 5 4 5 4 20 ลบกันเหลือ 3 4 คือจำนวนเต็ม 3 คือเศษ และ 5 คือส่วน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอามาใส่เลย จำนวนเต็มอยู่ข้างหน้า 4 เศษอยู่ตรงนี้ เศษ 3 ส่วน 5 เห็นไหม ตัวส่วนจะเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ คราวนี้เศษส่วนเกิน เหลือข้อ 3 อีก 1 ข้อให้ลองทำเอง เศษส่วนจำนวนคละ ครูสอนไปแล้วในใบงานที่แล้ว เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินด้วยการเดิน 2 ครั้ง ครั้งแรกเดินจากตัวส่วนมายังจำนวนเต็ม ตรงนี้เดินด้วยการคูณ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เดินครั้งที่ 2 เป็นเดินด้วยการบวก ลองดูนะคะ 8 คูณ 3 ได้ 24 ตั้งไว้ มาบวกกับ 5 ได้ 29 ก็เป็นเศษ 29 ส่วนตัวเดิมเอามาใส่คือส่วน 8 แค่นั้นเองนะคะ เศษส่วนจำนวนคละเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกิน เป็นความรู้เดิมจากใบงานที่แล้วครูขอผ่าน ไป ข้อ 3 ใหญ่ เขาบอกว่าให้ทำเศษส่วนต่อไปนี้ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คำว่าเศษส่วนอย่างต่ำ ก็คือทำเศษส่วนให้มีค่าน้อยลง ถ้าทำให้น้อยลงแสดงว่าเราต้องใช้วิธีการหารถูกไหมคะ คราวนี้เรามาดูกันข้อแรกเศษ 12 ส่วน 48 วิธีเขียนครูเอามาตั้งก่อนเลย 10 ครูเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงิน 12 ส่วน 48 สังเกตเวลาครูเขียนนะคะ เครื่องหมายส่วนจะอยู่ตรงกับบรรทัดพอดี ต้องใช้วิธีการหาร ด้วยเศษส่วนด้วยเลขอะไรที่เหมือนกัน สักตัวหนึ่ง นักเรียนก็ต้องหาตัวเลข ที่หารทั้ง 12 แล้วก็ 48 ลงตัว ลองดูสูตรคูณได้เลย สูตรคูณอะไรที่มีผลลัพธ์เป็นทั้ง 2 ทั้ง 48 บางคนบอกว่าอาจจะใช้ 2 ก่อน ก็ได้นะคะ 12 หารด้วย 2 เหลือ 6 48 หารด้วย 2 เหลือ 24 คราวนี้ถามว่ามีเศษส่วนตัวไหน หรือว่ามีเลขตัวไหนที่หารทั้ง 6 และ 24 ได้อีกไหม ถ้ามีอีกแสดงว่าเศษส่วนตัวนี้ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ ใช่ไหมคะ มีอีกไหม มีอีก ถ้ามีอีกเอามาเขียนอีก จากเศษ 26 ส่วน 4 หารด้วยเลขอะไรดี เอาครูเอา 3 คราวนี้ 3 อะไรได้ 6 3 2 6 ใช่ไหมคะ 3 อะไรได้ 24 อะไรเอ่ย 3 8 24 แสดงว่าตรงนี้เป็นส่วน 8 คราวนี้ดูเกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่อีก 1 ตัวแล้ว เศษ 2 ส่วน 8 เนี่ย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง วิธีดูก็คือหนูต้องดูว่ามีเลขตัวไหนที่หาร 2 และ 8 ลงตัวอีก มีไหมคะ มีอีก นั่นก็คือเลข 2 ถูกไหม ครูก็เอามาตั้งอีก จากเศษ 2 ส่วน 8 หารด้วยเลขอะไรสักตัว คราวนี้ครูเอา 2 หาร สังเกตเลขที่ครูเอามาหารนะคะ ต้องเป็นเลขที่เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกัน ถ้าหารด้วย 2 ก็ต้อง 2 ทั้งเศษและส่วน ถ้าหารด้วย 3 ก็ต้อง 3 ทั้งเศษและส่วน แค่นั้นเอง คราวนี้ 2 อะไรได้ 2 คะ 2 1 2 ถูกไหม 2 อะไรได้ 8 2 4 8 เศษ1ส่วน4มีอะไรที่หารทั้ง2ตัวได้อีกมีไหมคะ ไม่มีแล้ว นั่นแปลว่าเศษ1ส่วน4คือเศษส่วนอย่างต่ำ วิธีการตอบในบรรทัดสุดท้าย ถ้าสมมุติเราจะตอบเป็นบรรทัดนี้แล้ว ให้เขียนด้วย A N S ย่อมาจาก answer และหยิบไม้บรรทัดปากกาแดงขึ้นมาขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ คราวนี้ ลองมาดูตัวอย่างข้อ 2 อีกสักหนึ่งข้อ จาก 14 ส่วน 35 เอาเลขอะไรดี แม่อะไรที่หารได้ทั้งเศษและส่วน หารด้วย แม่อะไรเอ่ย ให้เวลาคิดค่ะ แม่ 7 เอา 7 มาหารทั้งเศษและส่วน 7 อะไรได้ 14 7 2 14 7 อะไรได้ 35 7 5 35 เศษ2ส่วน5ต่ำหรือยังคะ ต่ำหรือยังเอ่ยนักเรียน ต่ำแล้ว นั่นแปลว่าไม่มีเลขตัวไหนที่หารทั้ง2และ5ลงตัวได้อีก ผลลัพธ์ก็คือบรรทัดนี้เลย จึงตอบได้เลย A N S ขีดเส้นใต้ จบนะคะ ข้อข้างล่างลองทำเอง คราวนี้ เดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างตัวเลขเยอะๆ สักหนึ่งข้อ เอาเป็นข้อ 5 ละกัน 150 เศษ 150 หารด้วย ส่วน 240 หารด้วยอะไรดีให้มันต่ำที่สุดก่อน บางคนจะหาร 2 ก่อน ค่อยไปหาร 3 อะไรก็ได้ แต่ครูเอาเลขเยอะๆเลย ครูเอาหารด้วย 10 เลย ทั้งเศษและส่วน ผลลัพธ์ ลองตั้งหารดู 150 ตั้งหารด้วย 10 10 อะไรได้ 1 ไม่มี ดึงลงมา ดึง 5 ลงมาช่วยใช่ไหมคะ 10 อะไรได้ 15 10 1 10 ลบกันเหลือ 5 ดึง 0 ลงมา 10 อะไรได้ 50 10 5 5 10 ลบกันเหลือ 0 หารลงตัว ผลลัพธ์คือ 15 ใช่ไหม ครูก็มาเขียนก่อน ผลลัพธ์คือ 15 มาดูตัวส่วน นักเรียนลองหารดู 240 ตั้งหารด้วย 10 10 อะไรได้ 2 ไม่มีใส่ 0 ดึง 2 ลงมา ดึง 4 ลงมาช่วยใช่ไหมคะ 10 อะไรได้ 24 10 1 10 12 20 13 30 เกิน แสดงว่าต้องใช้แค่ 2 10 2 20 ลบกันเหลือ 4 ดึง 0 ลงมา 10 อะไรได้ 40 10 4 40 ลบกันเหลือ 0 แปลว่าหารลงตัวผลลัพธ์คือ 24 นี่ เลขกลายเป็นเลขน้อยเลยเห็นไหมคะ จาก 150 กลายเป็น 15 และจาก 240 เหลือแค่ 24 เอง เพราะเราใช้ตัวเลขนี้เยอะ แต่ข้อแม้ก็คือ เลขทางด้านบนและด้านล่างต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ คราวนี้ครูถามต่อว่าผลลัพธ์ของเราตรงเนี้ย 15 ส่วน 24 เนี่ย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง มีเลขตัวไหนที่หารได้ทั้ง 15 และ 24 อีกไหม ถ้าบางคนบอกว่าไม่มี ครูอยากให้ลองท่องสูตรคูณแม่ 3 ดู 3 5 15 3 8 24 นั่นแปลว่า 3 สามารถหารได้ทั้ง 15 และ 24 หนูก็ต้องเอามาเขียนอีกหนึ่งบรรทัด เศษ 15 ส่วน 24 หารด้วย 3 ทั้งเศษและส่วน เท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันกับบรรทัดด้านบนนะคะ 15 หารด้วย 3 3 อะไรได้ 15 3 5 15 24 หารด้วย 3 3 อะไรได้ 24 3 8 24 คราวนี้ครูถามต่อ เศษ 5 ส่วน 8 มีเลขอะไรที่หารทั้ง 5 และ 8 ได้ลงตัวมีอีกไหม มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วก็ตอบเลย A N S ขีดเส้นใต้ ด้วยไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ คราวนี้มาดูต่อในหน้าถัดไปเป็นหน้าที่ 4 ของนักเรียน เขาบอกว่าให้นักเรียนใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วน วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ง่ายที่สุดคือการคูณไขว้เศษขึ้น ส่วนขึ้นไปคูณด้วยเศษ ส่วนขึ้นมาคูณด้วยเศษ คูณไขว้แบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆคูณพร้อมกัน อันแรกก่อน 10 คูณ 1 ได้ 10 ทดไว้ในหนังสือเลยนะคะ ให้ครูเห็นรอยทดด้วย ต่อไป 2 คูณ 3 ได้ 6 ทดไว้ เขียนตัวเลขแล้วก็เอาวงกลมวงไว้ นั่นแปลว่าเราทด หนูไม่ต้องเขียนลูกศรนะคะ แค่เขียนทดให้ครูดูแค่นี้ ทีนี้หนูดู 10 กับ 6 อะไรมากกว่า 10 มากกว่า ก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า แค่นั้นเอง อ่ะ อีกสักข้อหนึ่ง ข้อ 2 4 ขึ้นมาคูณ 7 หนูไม่ต้องใส่ตรงนี้นะคะ ครูเขียนให้ดูเฉยๆ 4 7 28 ทดไว้ 12 ขึ้นมาคูณ 3 ได้ 36 นี่คือทด นี่คือเราทด ใช่ไหมคะ ดูข้างไหนมากกว่า ด้านหลังมากกว่า ก็แสดงว่าต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า หรืออ้าปากกินด้านหลัง แค่นี้เอง ส่วนข้อที่ 4 หนูต้องทำจากเศษส่วนจำนวนคละ ให้เป็นเศษส่วนเกินก่อน ใช่ไหมคะ วิธีทำเดิน2ครั้งยังจำได้ไหม เดินยังไง เดินครั้งแรกจากส่วนขึ้นมาคูณข้างหน้าใช่ไหม 8 3 8 คูณ 3 ได้ 24 ทดไว้ เสร็จก็มาบวกกับ 5 ได้ 29 ส่วน 8 เขียนไว้อย่างนี้เลย หรือเขียนไว้ข้างหลังก็ได้ค่ะ จะได้ดูชัดๆ คราวนี้มาดูตัวข้างหลัง 32 คูณ 3 ใช่ไหม อ่ะ ตั้งทดเลย 32 คูณ 3 3 2 6 3 3 9 ได้ 96 96 บวกกับ 9 ได้ 105 ใช่ไหมคะ หนูก็เขียน 105 ส่วน 32 ตัวเดิม คราวนี้ครูขอลบนะคะ วิธีคิดก็คือคูณไขว้ใช่ไหมคะ อ่ะ 32 คูณ 29 ได้เท่าไหร่ ครูคิดให้เลย คือ 928 ทดไว้ คราวนี้ 8 คูณกับ 105 คือ 840 ทดไว้ ปรากฏว่าด้านหน้ามากกว่า เราก็เติมเครื่องหมายมากกว่า แค่นี้เองนะคะ คราวนี้มาดู เขาให้นักเรียนพิจารณา เศษส่วนใดบ้างเท่ากับ 1 น้อยกว่า 1 และมากกว่า 1 ครูเคยบอกทริคง่ายๆไปแล้วในใบงานที่แล้วคือ ตัวที่มีค่าเท่ากับ 1 คือเศษและส่วนมีหน้าตาเหมือนกัน มีตัวไหนบ้างคะ เศษและส่วนที่หน้าตาเหมือนกัน นี่ไง 9 ส่วน 9 13 ส่วน 13 ถูกไหม มีแค่2ตัว ดังนั้นเราก็ตอบเลยว่าเศษส่วนคือ 9 ส่วน 9 และ อีกตัวหนึ่งที่มีค่าเท่ากับ 1 คือ 13 ส่วน 13 เพราะ ตัวเศษ เท่ากับ ตัว ส่วน แค่นี้เอง คราวนี้มาดูข้อต่อไปข้อที่ 2 เศษส่วนใดบ้างน้อยกว่า 1 น้อยกว่า 1 ก็คือตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเอง ครูขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนมีตัวไหนบ้างคะ ตัวด้านบนน้อยกว่าตัวด้านล่างอะค่ะ นี่ 7 ส่วน 8 ใช่ไหม 9 ส่วน 5 ใช่ไหม มีอะไรอีก 10 ส่วน 12 ด้วยครูข้าม มีอะไรอีกคะ และ 4 ส่วน 11 มี 4 ตัว เขียนเลย มีเศษ 7 ส่วน 8 คอมมาหน่อยนึง เศษ 10 ส่วน 12 เศษ 5 ส่วน 9 ตัวสุดท้ายให้เชื่อมด้วยคำว่าและ 4 ส่วน 11 เพราะ ตัวเศษ น้อย กว่า ตัวส่วน แค่นั้นเอง แสดงว่าข้อสุดท้าย เศษส่วนใดบ้างมากกว่า 1 มากกว่า เพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเศษส่วนเกิน มีอยู่ 2 ตัวคือ 8 ส่วน 7 และ 11 ส่วน 5 ใช่ไหมคะ เขียนเลย มี 2 ตัวคือ 8 ส่วน 7 และ เศษ 11 ส่วน 5 เพราะ ตัวเศษ มากกว่า ตัว ส่วน แค่นี้เองค่ะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าค่อยมาต่อในหน้าถัดไป สวัสดีค่ะ